สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยว กับช่วงมอเตอร์ไซค์คันแรกมอเตอร์ไซค์นำเที่ยวนี่ครับ
ครับ
อยู่กับดีม ที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาล์มครับ
เข้ามาข้างในนะครับ <laughs> ชื่อปาล์มอยู่ราชบุรีนะ
ปาล์มครับ ปาล์ม ครับราชบุรี
คันนี้ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็อยู่กับผมสามปีแล้วครับสามปีกว่าแล้ว
สามปีนะ โอ้แล้วไปเที่ยวไหนมาบ้างครับเนี่ย
ก็
ไปทั่วเลยนะ
ลงใต้ครับไปทั่วขึ้นเหนือ
ลงใต้น่าน โอ้โห เรียกว่าคุ้มเลย
ครับคุ้มครับ
ซื้อมามือแรกหรือว่ามือสองอะ
มือสองครับ
โอ้ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่พี่บอกราคาได้ไหม
ก็หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่แต่ว่า
ทะเบียนโอนเต็มครับ
อืมแต่ว่าพามาเที่ยวเกือบทั่วประเทศแล้วเนี่ย
เกือบครับเกือบ
เกือบเกือบนะ
แล้วก็ยอดเขาในเกือบทุกที่เหมือนกัน
ที่ก็ลาดลีนี่เก็บมาครบเก็บมาครบหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว ครับ
คุ้มเลยครับ
คุ้มเลยพี่
เออประทับใจอะไรในรถคันนี้มั้งครับพี่
ก็ส่วนตัวผมชอบเล่นพวกรถเก่าอยู่แล้วครับแล้วก็แนวสไตล์วินเทจอย่างเงี้ยประทับใจก็คือไม่มีเกครับไปคือไม่มีที่ว่าจะแบบเกเรกับเราเลยพาเราไปทุกที่
อ่าครับผม ครับ อืม อืม คือว่าชอบ
ชอบครับ
แล้วก็ เอาง่ายๆนะ ขี่ไปสาวๆก็มอง
ครับก็มีมองบ้างไม่มองบ้าง
<laughs> แล้ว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 ท้ายนี่ให้สาวๆท้อนได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ครับ
อ๋อแสดงว่ายังโสด
โสดครับโสดโสด
<laughs> โอ้ความประทับใจก็
ครับ
แหมความผูกพันความประทับใจอยู่ด้วยกันมาสามปี
ใช่ครับ สามปีครับสามปีกว่าแล้วอยู่กับผม
อืม เนี่ยนะโอ้โห
แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นคนรักรถด้วยพี่ผมอะ
อืม แล้ว ชอบทรงเดิมๆอย่างนี้เลยฮะ
ก็ผมชอบทรงเดิมครับเน้น
อืม
ผมชอบแนวรถเดิม
อืมคือว่า
ครับ พวกแต่ที่แรกก็เคยใส่เบาะเดี่ยวตะแกรงใหญ่เหมือนกันตะแกรงที่ว่าบรรทุกครับที่ว่าเปิดเบาะแบบง่ายๆแต่ทีนี้ผมเพิ่งจะกลับมาทำทรงนี้เพราะว่าสลับปรับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแนวแบบมาเป็นทรงเดิมดูบ้าง
อืมอืมครับ อ่า อ่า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  คลาสสิกดิ
ครับคลาสสิกแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ว่าเคยใส่มันก็สะดวกเราเวลาเราไปออกทริปเงี้ยพี่
ผมว่าคลาสสิก ใช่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 
มันบรรทุกของได้สบายแล้วก็เติมน้ำมันอะไรเปิดเบาะได้ง่ายเลย
อ่าใช่ครับ อืม นี่ก็เป็นที่วางขวดน้ำได้สบายๆเลย
ใช่ครับขวดน้ำแกลลอนน้ำมันอะไรประมาณนี้
อ๋อแสดงว่าซื้อสติ๊กเกอร์เต็มคันนี้พี่ก็ชอบออกไอ้อะไรนะ
ผม ออกงานรถเก่า
ออกออกงานรถเก่านะ
แล้วก็รถทริปทัวริงผมก็มีที่บ้านื
อ ม
ก็เลยมีรู้จักเพื่อน พวกแนวนี้เยอะมาก
คือว่า ชอบออกทริปไกลๆ
ออกทริปก็มีครับใช่
ก็ไป
งานรถเก่าผมไปทุกงาน
ไปคือว่าชอบออกทริปกางเต็นท์
ใช่ครับออกทริป
ไปคนเดียวส่วนมากไปคนเดียวเลย
ก็คนเดียวครับ
นี่แหละครับ
คนเดียว
นี่แหละครับ มอเตอร์ไซค์นำเที่ยวจริงๆเลย
ครับพอไปคนเดียวพี่
ไอ้คันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งนะ
เกินครับพี่น่าจะเกิน
นี่มันดีมคู่ลุก
ดีมคุรุสภาสำหรับเป็นรหัสรหัส
ตั้งแต่คุณครูเลยนะ
เค เอส ก็คือของนำเข้าแบบให้รถคุณครูใช้เลยตัวเนี้ย
อืม เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้จะมีโนวาเลยนะที่ให้คุณครูเลยนะ
ใช่ครับ ครับใช่มีโนวาแล้วก็คุรุสภาครับพี่
อ่าคุณรุสภา
ใช่ครับ
แล้ว ง่ายๆเลยนะสีเดิมๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีเดิมครับ
insert ให้ดูครับสติกเกอร์ยังอยู่
<laughs> อยู่ครับอยู่ครบครับเพจ
อืม
ครบหมดพี่
ครบหมด
ครับ
อ่ะวันนี้ก็ ยินดีที่รู้จักเอ่อน้องปางน่าจะเป็นน้องผมแหละผม
ยินดีมากครับ น้องปาล์มครับ
ผมอายุสี่สิบกว่าแล้ว
ผมชื่อปาล์มพี่
พี่ปาล์มพี่ปาล์มเอ้ยน้องปาล์ม วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ว่าได้มาแนะนำดีมแล้วก็ ความประทับใจ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ